ตรงนี้คือถนนสราญรมย์นะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะมี สนามหญ้านะครับ และก็ต้นไม้สวยๆเลยนะครับผม ซึ่งจะมองข้ามไปฝั่งนี้นะครับ ก็จะเห็น อะไรสิงหบัญชรหรือเปล่าครับ ที่ นายหลวงทรงออกมานะครับ พบประชาชนนะครับนี่ ตรงนี้ครับผม ตรงนี้เลยใช่หรือเปล่าครับนี่แหละครับ ที่เราเคยเห็นในข่าวนะครับ ที่นายหลวงทรงออกมาพบประชาชนใช่ตรงนี้หรือเปล่าครับ ตรงนี้คือสวนสราญรมย์หรือเปล่าครับข้างใน ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เพราะเป็นถนนสราญรมย์นั่นเอง
เช้าโทรหา
ซึ่งเป็นสวนที่ประชาชนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะ นี่ ยาวเลยนะครับ ก็ชมมาราชวังไปด้วยนะครับผม และก็นั่งพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับ ลูกฝรั่งเยอะนะ มานั่งพักผ่อนกัน พวกกาก็เยอะนะ นี่ครับ นั่นกาเลยครับ สวนน่าจะอยู่ข้างในนะครับนู่นนะครับสวนข้างในครับสวนสราญรมย์หรือเปล่าครับ ข้างในนู่นครับในรั้วครับผม